สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องคดีพรีมายานะครับ เราจะเห็นว่าผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา นะครับให้การและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนั้นไม่ตรงกับที่ตัวเองเคยอวดร่ำอวดรวยคุยโม้อะไรต่างๆไว้นะครับ มีคนถามว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่มีความผิดเลยนะครับหลักกฎหมายง่ายๆนะครับผมมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีพรีมายานะครับคือผู้ต้องหาเนี่ยในคดีอาญาเนี่ย หลังถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะจะโกหก จะพูดจริงพูดเท็จจะโกหกตอแหลอะไรต่างๆสามารถทำได้เต็มที่ไม่มีความผิด เพราะทั้งรัฐธรรมนูญ ทั้งกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยคุ้มครอง นะในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่จะโกหกจะตอแหลจะบิดเบือนจะอะไรต่างๆทำได้เต็มที่ทำไปเถอะครับ ส่วนถึงเวลาแล้วเนี่ยเวลาขึ้นศาลศาลจะเชื่อหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งถ้าศาลไม่เชื่อก็ติดคุกถ้าศาลเชื่อ โกหกเนียน นะตอแหลเนียนอันนั้นก็รอดคดีไปนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังนะฮะว่าเอ๊ะบางคนบอกเอ๊ะทำไมผู้ต้องหาเนี่ยคดีพรีมายาเนี่ยบางคนบางท่านพูดจาไม่เหมือนกับที่เคยพูดไว้ในโซเชียลมีเดีย นะเช่นกำไรแน่ๆ15 ล้านกำไรแน่ๆ15 ล้านตอนนี้กลายเป็น ไม่ใช่15 ล้านไม่ใช่กำไรเรียกว่ามีรายได้15 ล้านเอ้ามันเริ่มแถแล้วเนี่ยเขาตั้งคำถามกันในโซเชียลเอ้แบบนี้มันเป็นการแถไหมแถไม่แถก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนตัดสินกันผมติดตามคอมเมนต์ต่างๆเขาบอกเฮ้ยแบบนี้มันแถมันพริ้วไหม นะเพราะว่า ตอนที่โฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงประชาชนให้มาลงทุน เป็นตัวแทนจำหน่ายอาหารเสริมเนี่ยบอกว่า ลงทุน 6,000 3 เดือนกำไร นะกำไรนะจ๊ะกำไรเน้นๆนะครับ15 ล้าน15 ล้านกำไรกำไรวันนี้เปลี่ยนเป็นรายได้ ประเด็นที่สอง ตอนโม้ตอนคุยโม้โอ้อวดหลอกลวงประชาชนบอกทำคนเดียว คนเดียวเลยคนเดียวเลยนะถ้าไม่ทำเป็นขอทานไปแล้ววันนี้เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ทำคนเดียวทำพร้อมกับลูกทีมลูกข่ายอีก750คนมันก็ไม่ตรงกับที่เคยพูดไว้เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาในคดีนี้จะโกหกตอแหลหลอกลวงอย่างไรก็ได้ไม่มีความผิดครับเอาเต็มที่เลยแต่สุดท้ายก็ต้องไปขึ้นศาลผิดถูกศาลตัดสินครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วยครับจุกรู